ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับจะพาพี่น้องมาติดตามเบิงตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนานะครับเนาะเมื่อคืนนี้ก็ได้ออกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมครับ งวดประจำวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก เจ็ดสองเก้าแปดหกสอง ครับผมล่าง เก้าแปด ครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคที่มานกันนะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพาพี่น้องนะครับเนาะกลับมาคุยกันครับผมหลังหวยลาวพัฒนาออกครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าจะมีสำนักใดเข้าสำนักใดหลุดนะครับเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะได้ติดตามครับผมเบิ่งการวิเคราะห์เบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางใดนะครับเนาะว่าครับควรที่จะโฟกัสไปที่สำนักใดบ้างครับแล้วก็เอามาเทียบเคียงกันครับผม ครับมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ครับ สำนักแรกครับผมกะไปเบิ่งของบ่าวแหลมกันก่อนครับผม ครับสำหรับ ครับตัวเลขแนวทางครับผมครับตัวเลขแนวทาง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะครับโชคหมานครับนำบ่าวแหลมนะครับเนาะก็ขอดีใจครับผมครับนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับ สำหรับสายวิ่งรูดครับพี่น้องครับ สายวิ่ง รูดนะครับเนาะครับเข่าเต็มๆกันเลยครับพี่น้อง สองหกหกสองครับผมเพราะว่าครับเลขที่ออกเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับเลขที่ออกกะ หกสองแปดหกสองบนครับผมครับล่างเก้าแปดครับ ดีใจครับพี่น้องครับ ความสุขนะครับเนาะของ การคำนวณตัวเลขแนวทางครับผม นี่แหละ ตอนตอนทุกข์ก็คือ ตอนที่หวยกำลังตืดๆแห้งๆพี่น้องครับเลขที่ออกครับใจวิวเลยครับผมครับเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ออกมาแล้วก็ ว่านดีใจด้วยซ้ำพี่น้องดีใจได้ยินว่าเก้าแปดล่างครับพี่น้องครับลืมข้าวเมื่อวานนี่ให้เลขใหญ่ไปเนาะครับเนาะรัฐบาลไทยครับกลับไปเน้นให้ตัวเดียวคือแปดเก้าเก้าแปดครับผม นึกว่ามัน ไปเน้นเลขลาวพี่น้องโอ้ยดีใจครับอีหลีครับแต่ก็ได้เว้ากันอยู่ว่าโอ้ยปล่อยเลขใหญ่มื้อนี้มือจังซี่ถ้าเบิ่งเด้อมันจะออกเลขลาวพัฒนาเนาะตัวเด่นตัวเน้นนี่พี่น้องก็บ่ควรพลาดกันเด้อครับผมผู้ใดเบิ่งคลิป ได้เว้ากันอยู่ครับผมเพราะว่าได้ให้ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะครับกับช่องเก้าแปดพารวยครับผมพอแต้มครับเพชรพารวยครับเส้นนาดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องของครับผมไอ้ไส้เพิ่นกะจะเห็นเนาะครับเนาะครับตัวเลขครับผมก็ได้เว้ากันเล่นๆแต่มันก็บ่แม่นว่าสถิติบ่มีเด้พี่น้องครับสถิติก็มีเข้ามาตลอด <laughs> ก็จะได้คุยกันเรื่องนี้ครับ กะอ่ะดีใจนะครับเนาะครับนำพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมีความสุขอีหลีครับหลังหวยออกแล้วครับ ภูมิใจพี่น้องเพราะว่าเห็นพี่น้องคอมเมนต์มานี่เป็นห่วงครับผมเป็นห่วงนั่งอยู่นี่ก็หาลางเทื่อก็ต้องตั้งสติอยู่ตลอดเพราะว่าพยายามวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะหาตัวเด็ดๆตัวกันๆมาให้พี่น้องครับผมครับ นี่แหละคือความสุขที่แท้จริงการที่เราได้เฮ็ดอิหยังเพื่อคนครับผมที่เพิ่นเข้ามาครับ เป็นกำลังใจเข้ามาครับตั้งใจมากดติดตามบางท่านก็ครับผม ก็เห็น เอฟ ซี แล้วภูมิใจอีหลีพี่น้องครับก็มีหลายเหตุการณ์นะครับเนาะเขามาอยู่ก็ถือว่าครับ เติบหนึ่งแล้วพี่น้องตามาเฮ็ด YouTube ครับผมครับก็มาเห็นพี่น้อง เอฟ ซี แล้วภูมิใจเลยแหละครับผม ก็คือเราสามารถเลือกเบิ่งช่องใดก็ได้ครับผมมีคนมาชวน ครับพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมครับไปหลายแต่ว่าก็ บ่รู้ว่าครับ แต่ก่อนต้องมีหยังผูกพันกันเนาะครับเนาะครับ มาถึงตอนนี้ครับมาอยู่นำกันด้วย เหมือนความรักครับพี่น้องครับผมเบิ่งแล้วก็ ทั้งที่เพิ่นไปได้นะครับเนาะเลขก็หลุดหลายงวดว่างั้นเพิ่นก็บ่ไปครับ ก็ บ่าวแหลมบ่ได้ว่าครับพี่น้องครับการที่เราจะไปเบิ่งเลขเบิ่งแนวทางครับการเทียบเคียงครับ เป็นเรื่องดีครับพี่น้องครับเป็นเรื่องดีนะครับเนาะครับเพราะว่าจะเฮ็ดให้เฮานี่มีตัวกันๆครับผมเด็ดๆเน้นๆครับอาจารย์ได้เก่งครับผมอาจารย์ได้แม่นครับผมพี่น้องครับควรไปเอามาเป็น เทียบเคียงเอามาเบิ่งเป็นตัวอย่างครับพี่น้องครับแต่ก็ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับที่สนับสนุนครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับผมขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนอ่ะมาเบิ่งสำนักต่อไปครับพี่น้อง ครับขออนุญาตเนาะครับผมเนาะครับสำหรับครับผมพี่น้องที่ครับเขามาเบิ่งหวยลาว ครับหรือว่าหวยไทยก็ตามครับพี่น้องครับพี่น้องลองสังเกตครับตัวที่เพิ่นเด่นเพิ่นเน้นเนาะครับเนาะครับบ่าวแหลมจะพยายามทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคลิปครับก็คือเด่นสองครับพี่น้องตัวเลขจะมีจักคู่ก็ตามตัวที่เราควรพิจารณาจะมีครับ สอง สี่ สอง ห้า สอง หกครับผมครับซึ่งตัวเลขครับเหมือนจะเยอะครับพี่น้องแต่ว่าครับตัวเลขเนี่ยถือว่าบ่เยอะครับเพราะว่าหยังเพราะว่า เราเอาแต่ตัวเพิ่นเด่นเพิ่นเน้นเลยครับ เอาตั้งแต่ตัวที่เพิ่นเด่นเพิ่นเน้นมาให้เลยกันแบบกันๆเลยนะพี่น้องครับผม ครับ จริงๆนี่ตัวนี้มันก็เพิ่งออกมาได้ สองสาม งวดเนาะครับเนาะครับผ่านมาเองครับผมครับ ออกสองหกครับมานี่มางวดนี้มาหกสองครับพี่น้องครับ กะสูตรนี่กะบ่รู้สิสลับไปยังไงเนาะพี่น้องเพราะว่า งวดที่ผ่านมาเข้าสี่ศูนย์ก็เข้าตรงๆเลยครับพี่น้องครับ เป็นสูตรที่สามครับที่เข้ามาเนี่ยครับติดกันมานี่ได้เฉพาะสูตรสามเข้าติดกันมาได้ห้าหกงวดแล้วพี่น้องครับถือว่าเดินดีครับพี่น้องถือว่าเดินดีครับงวดนี้ก็มาเบิ่งกันอีกเนาะครับเนาะครับตัวเลขก็จะให้มาเป็นชุดใหญ่ครับเต็มคือเก่าก็เก้าหางครับผมอาจจะมีตัวกันมาอีกครับเดี๋ยวมารอฟันโค้งสุดท้ายให้พี่น้อง เอฟ ซี กันเนาะครับเนาะครับอ่ะมาเบิ่งครับผม ผลงานในงวดที่ผ่านมากันก่อน แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของปู่โคราชนะครับเนาะครับปู่ก็ให้วิ่งมาที่สี่กับสองครับผมครับสองนี่ก็เข้าเต็มๆกันเลยครับพี่น้องครับ เต็มๆเลยนะครับเนาะ ครับผม ครับสำหรับเลขสองนี่ครับผมใส่วิ่งใส่หลุดได้เฮเลยแหละเพราะว่าครับสองนี่มันจะเข้าที่สองหกตัวเด่นปู่พร้อมครับพี่น้องครับให้ล่างขึ้นบนเนาะครับเนาะบ่เป็นหยังครับผมครับให้ล่างขึ้นบนขอให้เข้าครับพี่น้องครับในความรู้สึกของบ่าวแหลมครับผมครับสิไปล่างไปบนบ่ได้ว่ากันครับถือว่าเก่งครับผมครับแต่ว่าครูบาอาจารย์บ่บ่ว่าคือเฮาครับเพิ่นถือว่ามันผิดครับผมเพราะว่าให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่างนี่ครับ มันบ่ถูกเพิ่นยังบ่ทันภูมิใจเด้พี่น้องครับในผู้เฮาตัวเลขแนวทางมาลงเฮาละดีใจว่าซั่นครับดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะคือกันแหละกับบ่าวแหลมครับผมครับเฮากันกันเอาไว้เนาะครับเนาะครับปลอดภัยไว้ อ่ะ ครับมาเบิ่งงวดที่สิมาก็อย่าลืมเด้อพี่น้องครับมาติดตามเนาะครับเนาะครับเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของปู่ศูนย์เจ็ดกับลาวพัฒนาอ่ะไปสำนักต่อไปครับพี่น้องกับของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับท่านอาจารย์เด่นมาตัวเดียวเนาะครับเนาะครับ เลขอาจารย์ชุดใหญ่นี่เข่าเด้อพี่น้องทุกงวดทุกงวดแต่ว่าครับเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะเวลาตัดตัวเลขแนวทางมานี่ก็ครับตัดยากเป็นเรื่องปกติอยู่ครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะครับท่านอาจารย์เลือกมาให้เฮาครับกับบ่หลายหางครับพี่น้องครับกะหลุดไปครับพี่น้องแต่ก็อย่าลืมครับผมงวดที่จะมาเนาะครับเนาะกลับมาติดตามครับผมแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะครับพี่น้องบ่ควรพลาดครับผมครับหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ที่เป็นสำนักที่ถือว่าครับมีฝีมือครับเฮาพยายามติดตามตัวเลขเพิ่นเอาไว้ครับ เพื่อบ่พลาดเนาะครับเนาะมันเป็นโอกาสครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางครับพี่น้องอันนี้บ่าวแหลมขออนุญาตเนาะครับเนาะครับบางครั้งเฮาคลุกคลีอยู่หลายเฮาก็เกิดความสนิทกันบางครั้งเฮาก็เกิดทิฏฐิมานะเกิดขึ้นครับผมซึ่งการเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้องบ่ต้องสนใจครับครูบาอาจารย์สำนักใดก็ตาม ครับพี่น้องคิดว่าของเพิ่นน่ะมันมีเขามีหลุดเที่ยวดูกว่าหมู่ครับผมเที่ยวทางดูพี่น้องเบิ่งเลยครับผมทิฏฐิมานะเฮาที่เกิดขึ้นเนาะครับเนาะครับตัดมันทิ้งไปครับอันนั้นคือตัวอันตรายครับพี่น้องครับตัวอันตรายครับเฮ็ดหยังก็ตามถ้าเฮาเกิดทิฏฐิบ่ว่าจะการดำเนินชีวิตในครอบครัวเนาะครับเนาะครับพ่อแม่ลูกครับผมอยู่นำกันถ้ามีทิฏฐิขึ้นมาครับนิดเดียวแต่เฮาบ่ฝึกที่จะกำจัดมันมื้อนึงครับผมครับอยู่ในครัวเรือนก็จะมีปัญหากันเฮาต้องพยายามกำจัดซึ่งเป็นเรื่องที่ครับผมเป็นเรื่องดีเด้พี่น้องครับบางอย่างก็อยากสอดแทรกให้พี่น้องเนาะครับเนาะสอดแทรกดูหลายก็ย้านพี่น้องเบื่อหน่ายอ่ะไปต่อครับผม อ่ะเบิ่งของพ่อแต้มครับผมครับ ดีใจนำอ้ายชายครับผมครับตัวเลขแนวทางครับผมวิ่งมาที่เจ็ดกับสองนะครับเนาะครับ เข้าที่สองเต็มๆเลยพี่น้องตัวเด่นเนาะครับเนาะตัวเน้นครับผมครับสำหรับจับคู่ครับพี่น้องครับ เต็มๆเลยคือกันครับผมครับ อ่ะถือว่าประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับโดยปกติเนี่ยพ่อแต้มเราจะเข้ากันตัวตรงๆเติบหนึ่งอยู่เด้เพิ่นจะครับผมมีเทคนิคนะครับเนาะในการครับผมจับตัวเลขแนวทางครับแต่ว่างวดนี้ก็มาตัวกลับแต่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องถือว่าครับผมพี่น้อง มาตัวเด่นอยู่แล้วครับผมครับเด่นสองครับผมสองกับบ่มีหลายก็มีเพียงสามคู่กับสอง สี่ สอง ห้า สอง หกนะครับเนาะออกหก สองครับถือว่าบ่ธรรมดาสามคู่สามหางครับผมเน้นๆกันเลยถึงอาจารย์จะบ่เด่นให้พี่น้องเฮาบ่ต้องครับผม ไปเอานำอาจารย์เด่นเพราะว่าหยังเพราะว่าตัวเด่นคือคืออันนี้เป็นมักส่วนตัวเด้พี่น้องครับเพราะว่าชนหลายครับผมแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวบ่เด่นแต่มันติดตัวเด่นคือสองไงครับผม มีแค่นั้นเลขเก้าคู่เก้าหางครับมีเพียงสามคู่ที่เราควรพิจารณากันก็ถือว่า งวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเนาะครับเนาะก็จะโชคหมานกันอยู่ดอกครับผมอย่าลืมพ่อแต้มเด้อพี่น้องครับผมครับพ่อแต้มพารวยครับผมครับกำลังใจเนาะครับเนาะกะ อยู่นำพี่น้อง เอฟ ซี แหละครับผมการดูแลซึ่งกันและกันครับผมอ่ะมาไปต่อครับพี่น้องกับปูโคราชครับผมครับ ศูนย์กับสามครับผมครับสำหรับเลขวิ่งปูหลุดไปครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขจับคู่นะครับเนาะ จับคู่นี่ครับผม หลักของปูนี่ก็ถือว่าครับ มาแบบเติมหนึ่งไม่ได้พี่น้องครับ ถ้าอันนี้เป็นสองนี่เขาเต็มๆเลยครับพี่น้องครับถ้าเลขวิ่งลูดปูได้สองนี่เขาเต็มๆเลยครับแต่มาสามนะครับเนาะเลขเป็นสามหกครับถ้ามาสองจะเป็นสองหกทันทีครับผมใกล้เคียงสุดแล้วพี่น้องครับอ่ะมาติดตามเบิ่งงวดนี้ครับพี่น้องครับซึ่งงวดที่ผ่านมาปูโคราชเนาะครับเนาะเฮาก็เห็นผลงานเพิ่นแล้วเขาบนล่างเลยครับผม ครับผมกับเซียนหนองคายครับพี่น้องครับอ่ะงวดนี้เซียนหนองคายเพิ่นหลุดไปเนาะครับเนาะครับสูงสุดครับผมฮอดสองห้าครับพี่น้องอ่ะบ่เป็นหยังครับผมอย่าลืมครับพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเนาะครับเนาะกับของท่านอาจารย์เซียนหนองคาย ครับ บ่าวแหลมก็มีอยู่ครับสามสำนักที่บ่ได้นำมาลงให้ในงวดที่ผ่านมาครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับเนาะกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เป็นแฟนคลับแฟนช่องของบ่าวแหลมครับว่านี่ก็ยากกันอยู่พอสมควรครับผมครับ อ่ะ อันนี้ของอาจารย์ยาวครับพี่น้องขออนุญาตครับท่านอาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะครับอาจารย์ยาวที่บ่าวแหลมเคยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับเนาะครับงวดนี้พี่น้องอย่าพลาดเด้อตัวเลขแนวทางของอาจารย์ครับผมครับงวดต้องหันครับพี่น้องหกสองตรงๆเลยเลขสามหางครับตัววินนี่พี่น้องเบิ่งดูตัววินนี่เข่าเลยได้พี่น้องเข่าสามตัวเลยครับผมครับสามตัวโตดแปดหกสองครับผมงวดนี้มีมาให้พี่น้องอย่าลืมเอาไปวินกันเบิ่งครับอาจารย์ถือว่าเก่งครับพี่น้องครับ ผลงานเนาะครับเนาะของอาจารย์ยาวครับผมครับสุดยอดอีหลีครับงวดนี้ครับอาจารย์ส่งมาให้แล้วแต่เมื่อคืนเพราะว่าครับ มื้อนี้จะลงให้พี่น้องเนาะครับเนาะครับและก็ครับผมอีกท่านหนึ่งครับกะของอาจารย์เอกครับพี่น้องอาจารย์เอกกับเขาหกสองคือกันเด้อพี่น้องครับให้มาหกหางครับผมครับก็บ่ได้ลงให้ครับผมอาจารย์เอกครับอีกท่านหนึ่งกะอ้ายชายครับผมเมื่อคืนนี่ก็ตำหนิมาอยู่ว่าครับคือบ่ลงเลขให้อ้ายครับผมครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะครับเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นละครับผมบ่ได้กราบประทานอภัยอ้ายเด้ครับ <laughs> เพราะว่าตัวเลขของอ้ายเข้าเต็มๆครับผมพอใจดีนะครับเนาะครับเข้าเต็มๆเลยพี่น้องครับหกสองครับพี่น้องหกสองหรือสองหกนี่แหละครับผมครับเลขกับหกคู่ครับพี่น้องหกคู่หกหางครับเก่งเก่งถือว่าเก่งครับผมครับเลขอ้าย กะงวดนี้ครับจะลงให้ทุกสำนักครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี จะบ่ได้พลาดกันเนาะครับเนาะครับถือว่าครับผมตัวเลขแนวทางครับในงวดนี้ครับผ่านไปด้วยดีครับผมครับดีใจนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับทุกคนทุกคนผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานอันนี้อย่าลืมเด้อ ไอ ดี ไลน์ เห็นแล้วแอดไลน์มาเลยครับพี่น้องแอดมาแล้วครับผมครับ มาเยี่ยมชมครับผมกลุ่มห้าน้อยครับลาวพัฒนาครับในกลุ่มห้าน้อยเขาก็มีเลขครับต่างๆที่พี่น้องต้องการนะครับเนาะครับแอดพยายามที่ศึกษานะครับเนาะครับการคำนวณตัวเลขแนวทางครับผมบ่ว่าจะเป็นครับหวยยังก็ตามครับพี่น้องครับ เฮ็ดอยู่ตลอดครับผมครับ ก็มีเขามีหลุดครับพี่น้องครับสถิติเฮาเขามาเรียนรู้มาศึกษากันเมืองแต่ว่าฮานอยมีกันทุกมื้อครับผมครับมีให้พี่น้องได้เฮกันทุกมื้อครับบ่ผิดหวังดอกครับผมครับสายวิ่งสายหลุดส่วนใหญ่ได้เฮกันครับผมครับหลุดบางน้อยนี่ครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเมื่อวานนี่อ่ะดีใจนำพี่น้องนะครับเนาะครับตัวจับคู่ตัวเจาะกับเข้าห้าสองตรงๆเมื่อวานนี่ครับผมครับของฮานอยนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมครับคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะครับของงวดครับผมวันจันทร์ที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยขอลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม